สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็หลังจากนะคะที่มีเพื่อนๆเนี่ยนะคะได้ทักเข้ามาถามส้มกันเยอะมากนะคะว่าเฮ้ยนะคะส้มไปทำอะไรมาทำไมถึงมีผมที่หนาขึ้นแล้วก็ดกดำขึ้นนะคะไม่บางเหมือนเมื่อก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะส้มเนี่ยเป็นคนที่ผมหลุดร่วงง่ายมากนะคะเวลาหวีผมครั้งนึงเนี่ยโหกวาดทีนึงเป็นกำมือเลยนะคะซึ่งทำให้ส้มขาดความมั่นใจมากๆจนแบบกลัวตัวเองจะหัวล้านเนาะนะคะแล้วก็เพื่อนเนี่ยทักเต็มเลยนะคะว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมแบบผมบางขนาดนี้เนาะนะคะจนส้มได้มาเจอตัวนี้เนาะนะคะที่แก้ปัญหาให้กับส้มได้ก็คือชื่อว่า Balance H นะคะ Balance H ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องของการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะทำให้ผมหนาขึ้นดกดำขึ้นนะคะและยังทำให้รากผมค่ะของเราแข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะทุกคนเนาะนะคะวิธีการใช้ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะเพียงเปิดฝานะคะแล้วก็ฉีดตามหนังบริเวณศีรษะของเรานะคะ สามถึงห้า ทีแล้วนวดคลึงขยี้เบาๆอะค่ะทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีเลยเนาะนะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะเอ่อถ้าเพื่อนๆนะคะเจอปัญหานะคะแบบเดียวกับส้มนะคะแนะนำเลยนะคะตอนนี้ส้มใช้เข้ามาได้ขวดที่สองแล้วนะคะคือพูดตรงจากเมื่อก่อนเนี่ยที่ตอนแรกไม่มีลูกผมเลยตอนนี้คือลูกผมเต็มเต็มเลยเห็นไหมทุกคนนี่แล้วก็นะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะทักแชทในเพจนี้ได้เลยนะคะ